สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานเนาะวันที่ 31 สิ้นเดือนนั้น แนวทางนั้นมาแค่เลขเด่นรองแล้วก็สายรูดนะครับหลุดไป 2 รอบนะครับพี่ๆเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับผมให้ 0 กับ 5 ผลที่ออก 62069 นะครับพี่ๆ5ไม่มาใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 20 นะครับ เน้น 03เรามา 20 นะครับ แต้มเดียว ฮานอยปกตินะครับให้ 4 กับ 9 นะครับ ผลที่ออก 2 3 9 กับ 83 นะครับ อันนี้ก็ เนาะ92 มา 39 นะครับนะครับทำไมไม่ออก 329 เนาะยังจะมาตัวเจาะนะครับ ใครรูดที่ 9 นะครับ เข้าไปที่ 39 นะครับ มาสายรูดนะครับผม ส่วน ฮานอย VIP นะครับ VIP เนี่ยผมให้ 8 กับให้ 1 กับ 7 เนาะผลที่ออก 86064 นะครับ อันนี้ก็เน้น 74 พี่ๆดู เฉียดไปเฉียดมานะครับ เน้น 74 เนาะมา 64 นะครับ หลุดไป ฮานอยพัฒนาให้ 9 กับ 5 นะครับ ผลที่ออก 02342 นะครับ รอบนี้หลุดไปเนาะ หลัก 2 นี่ผมเน้นนะครับ พี่ๆดู ผมเน้น 5292 เนาะแต่เข้ามา 23 กับ 42 นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วน แนวทางนะครับผมในวันที่ 1 นะครับกันยายน 2568 นะครับก็เป็นเดือนใหม่แล้วก็ขอให้แนวทางเนาะเฮงๆปังๆนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม พิเศษนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 8 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 81 83 86 91 93 96 3 ตัว 986 นะครับผม ก็ได้ปากกาใหม่แล้วเขียนคล่องขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่เหมือนปากกาหมึกซึมเนาะที่ว่า ก่อนหน้านี้นะครับวันสองวันเนี่ยเขียนยากนะครับหมึกซึม 86 83 96 นะครับผม ฮานอยปกติ ผมได้เลข 8 กับเลข 3 นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมยังได้เลข 8 เนาะ 82 84 85 32 34 35 นะครับ 3 ตัว 382 นะครับ นะครับผมจะประมาณนี้นะครับเนาะฮานอยพิเศษกับปกติท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้ปังๆเนาะ ส่วน VIP กับพัฒนานะครับ ส่วน VIP กับพัฒนา ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับพี่ๆวันนี้ได้9นะครับ9กับ5นะครับ รูดไปที่5นะครับ50 54 56 90 94 96 3ตัว956ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาผมให้ไปที่เลข2กับเลข นะครับไปเขียน2กับ8เนาะ ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆไม่เป็นไร หรือจะมา28สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8 83 84 88 21 26 28นะครับ3ตัว283นะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับในรอบไหนๆเนาะที่เอาไปเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมขอบคุณกับการเข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ